นี่คือภาพสะท้อนความงดงามของจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยุคโบราณ ก่อนสมัยอยุธยา ดินแดนอุบลเคยอยู่ภายใต้อาณาจักรขอม ก่อนที่ขอมจะอ่อนแอลง จึงตกอยู่ในอิทธิพลของกรุงศรีอยุธยา โบราณคดีที่บ้านก้านเหลือง พบหลักฐานอารยธรรมยุคโลหะตอนปลาย อายุราว สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ปี แสดงว่ามีชุมชนมนุษย์อาศัยอยู่มานาน
บ้านก้านเหลือง แหล่งโบราณคดีสำคัญในเมืองอุบลราชธานี ตั้งอยู่ในวัดบ้านก้านเหลือง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี บนเนินดินสูง สามถึงสี่ เมตร จากพื้นที่ราบโดยรอบ โดยมีหลักฐานตั้งแต่ยุคโลหะตอนปลาย ถึงยุคประวัติศาสตร์ตอนต้น อายุประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว พบสิ่งสำคัญเช่นเศษภาชนะดินเผา เครื่องถลุงโลหะ สำริด เหล็ก ลูกปัด กระปรวน และขวาน เป็นหลักฐานการเพาะปลูกและใช้โลหะในชีวิตประจำวัน มีภาชนะฝังศพครั้งที่สอง หรือ secondary burial จำนวนอย่างน้อย สิบเอ็ด ใบ ซึ่งแสดงวัฒนธรรมการฝังกระดูกหลังจากฝังศพครั้งแรกแบบแยกแล้ว ขุดค้นเริ่มต้นตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยกรมศิลปากร พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งจัดแสดงหลุมขุดค้นพร้อมป้ายคำอธิบาย แต่บางส่วนยังไม่เปิดแสดง แสดงให้เห็นชุมชนเกษตรกรรมที่มีความรู้ทั้งการปลูกข้าว และการใช้เทคโนโลยีโลหะ รวมถึงพิธีกรรมฝังศพขั้นสูง เผยเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมลุ่มภาคอีสาน ลาว และเวียดนาม สรุป บ้านก้านเหลือง คือหลักฐานชิ้นสำคัญของชุมชนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย ที่เติบโตจนกลายเป็นสังคมผู้รู้ใช้โลหะ รู้จักภาชนะฝังศพ และพัฒนามาสู่ยุคประวัติศาสตร์ตอนต้น
สอง อิทธิพลของอาณาจักรขอมในพื้นที่อุบลราชธานีก่อนยุคอยุธยา ดินแดนลุ่มน้ำมูลชี ซึ่งรวมถึงพื้นที่อุบล เคยเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทวารวดีขอม ตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก หรือ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คศ หลักฐานคือพบปวยกา ขอบปากภาชนะดินเผาเคลือบแดง เครื่องเคลือบดินเผา เศษเหล็ก ขี้แร่ และถ้วยชุบสำริดในแหล่งก้านเหลือง โดยวิเคราะห์อายุคร่าวๆว่าอยู่ในช่วงดังกล่าว อำนาจทางวัฒนธรรมขอม ซึ่งนับถือฮินดูและพุทธมหายาน แพร่จากลุ่มน้ำแม่เจ้าพระยาและโขง มายังอีสานตอนล่าง ผ่านศาสนา สถาปัตย์และสิ่งประดิษฐ์เช่น ปราสาทหินในจังหวัดใกล้เคียง แม้ปัจจุบันอุบลจะไม่พบปราสาทหินขอมขนาดใหญ่ แต่ร่องรอยภาชนะเคลือบสำริดและเครื่องโลหะที่บ้านก้านเหลือง ก็บ่งชี้ถึงการผสมผสานอิทธิพลทวารวดีขอมในยุคเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ท้องถิ่น สรุปคือ ดินแดนอุบลราชธานีเคยติดต่ออย่างใกล้ชิดกับอารยธรรมขอมทวารวดี โดยเฉพาะในด้านศาสนา เทคโนโลยีและพิธีกรรม ซึ่งเราสามารถพบหลักฐานชัดเจนที่แหล่งบ้านก้านเหลือง
หนึ่ง ลักษณะของภาชนะฝังศพ Secondary Burial Vessels ภาชนะดินเผาขนาดใหญ่ สูงประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง เมตร รูปทรงเป็นหม้อกลมหรือรี ทรงกลมพัฒนามาทีหลังจากทรงรี พร้อมฝาปิดแน่นหนา ภายในบรรจุกระดูกมนุษย์ บางใบมีน้อยหรือไม่พบเลย แต่ตรวจวิเคราะห์ดิน พบสารฟอสเฟตและแคลเซียม แสดงว่ามีการย่อยสลายไม้กระดูกจริง นอกจากกระดูก ยังมีการวางเครื่องเซ่น ได้แก่เครื่องเหล็ก ขวาน ขุด เครื่องสำริด กำไล ก้องแขน หอก ลูกปัดหินหรือแก้ว และภาชนะดินเผาขนาดเล็กกลาง รูปแบบคล้ายกับที่พบในแหล่งทุ่งกุลาไหหิน ลาว และวัฒนธรรม ดองเซิน เวียดนามใต้ แสดงถึงการแลกเปลี่ยนความเชื่อและขนบฝังศพ ระหว่างลุ่มน้ำมูลชี กับชุมชนเวียดนามหรือลาว สรุป ภาชนะฝังศพที่บ้านก้านเหลือง เป็นหลักฐานของพิธีฝังศพครั้งที่สอง เป็นการเก็บอัฐิด้วยพิธีกรรมละเอียด มีทั้งภาชนะใหญ่ เล็ก และของถวาย เป็นลักษณะที่สะท้อนทั้งความเชื่อ และมรดกทางวัฒนธรรม จากลุ่มและน้ำโขงตอนล่าง
พิธีกรรมเชื่อมโยงกับชุมชนลุ่มน้ำ การฝังศพครั้งที่สองหรือ secondary burial มักเกิดหลังจากการฝังครั้งแรก ผ่านระยะเวลาเพื่อให้เน่า โดยรวบรวมกระดูกใส่ภาชนะ พร้อมสิ่งของเสริมบุญ ประเพณีนี้แสดงถึงความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณบรรพชน และช่วยให้ชุมชนมีโอกาสร่วมแรงร่วมใจกันในพิธีศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะภาชนะและพิธีกรรมคล้ายกับที่พบในทุ่งกุลาไหหิน หรือลาว และดองเซิน หรือเวียดนาม ซึ่งแสดงว่าอุบลราชธานีเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมลุ่มน้ำมูลชี ที่มีการแลกเปลี่ยนพิธีกรรมฝังศพร่วมกัน สรุป พิธีกรรมนี้เชื่อมโยงชุมชนลุ่มน้ำด้วยวัฒนธรรมการฝังครั้งที่สองที่แพร่หลายในภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างทำให้เกิดการสืบสานความเชื่อ และสร้างสัมพันธ์เครือญาติระหว่างพื้นที่
การแพร่ของศาสนาขอมในอีสาน ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก ขินสพัทที่ หกร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาณาจักรขอมและวัฒนธรรมทวารวดี แผ่เข้ามาในภาคอีสาน ผ่านศาสนาพราหมณ์ ฮินดู และพุทธมหายาน หลักฐานที่บ้านก้านเหลืองคือ ป่วยกา ขอบภาชนะเคลือบแดง เศษเคลือบดินเผา ขี้แร่ เศษสำริด และขวานเหล็ก ในชั้นวัฒนธรรมหลังโลหะตอนปลาย แสดงว่าเริ่มมีวัฒนธรรมทวารวดี เข้ามาก่อนสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้น แม้ในอุบลจะไม่พบปราสาทหินขอมขนาดใหญ่ แต่หลักฐานภาชนะสำริด ภาชนะเคลือบ ชัดว่า อุบลมีการติดต่อ และได้รับอิทธิพลทวารวดีขอม จากลุ่มน้ำโขงตอนล่าง และพื้นที่ใกล้เคียง สรุปคือ บ้านก้านเหลือง สะท้อนการรับอิทธิพลศาสนา และวัฒนธรรมจากอารยธรรมขอม ผ่านศาสนาและเทคโนโลยีการผลิตภาชนะสำริด โดยเฉพาะในบริบทลุ่มน้ำมูล ชี ซึ่งเชื่อมโยงกับภูมิภาคใกล้เคียงทั้งทางศาสนา และพาณิชย์